บ้านไดหนุ่ยแหม ช่างโย นะคะ ข่าวบ่รู้เดะค่ะบ่บ่รู้บ้านเดะ
เขาทะลุออกมา
ไปมั่วมั่วเดะนี่ แต่หลุโตนเลา แถวนี้ล่ะเราก็บ่รู้คือกันไปหาเบิ่งเอา สิไปหาแล้วยามนั้นก็บ่ได้ไปหา เพิ่นชวนให้ไปจั่งซี้ให้พาสิพามาถ่ายคอนเทนต์พะนะให้เจ้าร้องเพลงดาวเต้นพะนะ อันนี้บ้านแสงอินทร์ บ่รู้บ้านเดะนี่ มา อือ บ่รู้เลย ถามได้ไหม
ยังไม่เลินดิ
ปู่เสริมเออที่เพิ่นเสียแม่นพ่อใหญ่เริญ
ถามนะจ้าเฮียนั่นผู้เสริมมันที่เพิ่นเสียอยู่ไส
ของ ไปนี่ซอย ซอยต่อไปเนี่ยครับออกถนนดำไปนี่ ครับ
เลี้ยวออกไปถนนใหญ่เลยติ
มีเสาไฟอยู่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมต้องกลับแม่นบ่นี่
เดี๋ยวครับเป็นถนนดำแล้ว
น้องดาว เพิ่นเป็น โรคหอบแต่โดนแล้ว เห็นบ่แม่ได้เบิ่งแท้บ่เนี่ย
หัว
อัน ขังดาวคานดานดาวคานเอาว่านี่ล่ะ
อ๋ออันนั้นเอิ้นอยู่
ที่ว่านี่